วันนี้เรามาที่วัดวิษณุ อันนี้เรียกว่าเจ้าแม่อะไรอะตัวเอง ที่นี่เขามีงานอะไรไม่รู้นะครับ แล้วก็ ก่อสร้างใหม่ด้วย มีงานอะไรสักอย่างนี่แหละ มาครั้งแรก เต้งแมวดอกไม้เหรอ ถาดละ50ถาดละ50ไหว้ได้ทุกองค์เลยใช่ไหม
เทียนได้แล้วเทียน มี
เชี่ย แกว่าอะไร
เอาคนละถาดใช่ไหม
ถาดเดียวกันก็ได้ เต้งจะว่าอะไรอ่ะ คนละถาดก็ได้งั้นนะ
ไม่ได้
หมายถึงว่าเทียนข้างในอย่างนี้เหรอ
แต่นั้นนี่เขาได้
อ๋อ
ไหว้ได้
ไหว้ได้
ประดับนี้
มาแล้วงงง โอ้พระพิฆเนศ เราต้องมาขอ พรหรือไหว้พระพิฆเนศก่อน ไม่เปิดบทสวดอ่ะ ได้หยิบมาไหม
เออไม่ได้เอาหยิบมา
อ่ะ ก็เป็นบทสวดมาให้นะครับ อันนี้ถาดละ 50
ไม่เดี๋ยวไปเอา
ฮะ
เดี๋ยวไปเอา
เอาก็ด้วยกันนี่แหละ
ไม่จะไปเอา
ไปเอาทำไมก็เนี่ย เดี๋ยวผมขอไหว้ก่อนนะครับ ก่อนอื่นเราต้อง มาไหว้พระพิฆเนศก่อนนะครับ ตามสมุดเลยลำดับ การจะทำอะไรต้องมาขอพรหรือสวดบูชาพระพิฆเนศก่อนนะครับ แล้วก็ มาทางซ้ายมือเป็น พระแม่ อุมา เทวีนะครับ ที่นี่มีบูชาพระพิฆเนศไหมเอ่ย
มีพระพิฆเนศบูชา บังเนตนะ
ที่นี่
อันนี้
มีไหม
100 200 300
อ๋ออยู่ตรงไหนเอ่ย
อืม
อยู่ข้างบนนี้เหรอ
วัน
200องค์ใหญ่ไหม
ฮะ
200องค์ประมาณไหน
ใจ
ใหญ่อยู่ใช่ไหม แล้วก็มีเบิดเนตรด้วยใช่ไหมครับ
แบบนี้
เต็ง200องค์แบบตรงที่นั่นเลยไหม องค์แบบนั้นเลยไหม อุ้ยเต็ง200เอานะ เบิกเนตรด้วย
นี่ไหน ซื้อไหน
ก็ที่นี่
ที่นี้ เอ่อ อันนี้ไม่มีนะ
อ๋อไม่มี ต้องไปที่โน่นเหรอ
อ่า
ตรงไหนอ่ะ
ตรงข้ามกันใช่ไหม
เดี๋ยว
ตรงข้ามแล้วก็มานี่
อันนี้ บันเนต
อ๋อ อ๋อ แล้วก็ลำดับที่3นะครับ ตามในหนังสือก็เป็น พระหนุมานนะครับ แล้วก็ถัดมาทางนี้ เป็นพระสิตารามนะครับ นี่ครับเป็น พระวิษณุแล้วก็พระ แม่รัศมีนะ คนก็มากราบไหว้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ พระกัสสนะ นี่นะครับ ลำดับสุดท้ายครับเป็น พระพุทธเจ้า แล้วก็มาทางนี้ เป็นพระศิวลึงนะของพระศิวะ ก็มีประมาณนี้ แล้วก็มีเบิกเนตรด้วยนะแต่ต้องไปบูชาฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็มาทำพิธีเบิกเนตรที่นี่ ก็ประมาณนี้นะครับ ก่อนไปอย่าลืม ตีระฆังด้วยนะครับ ปิ้ง องค์นี้พระกฤษณา ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ เราก็บูชาพระพิฆเนศนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะมีบูชาอยู่นะแล้วก็ สามารถนำมาเบิกเนตร ที่นี่ได้นะครับ แต่ตอนทำพิธีเบิกเนตรห้าม ถ่ายวิดีโอนะครับ นี่ องค์ประมาณนี้ราคาแปะอยู่ข้างล่าง299องค์เล็กองค์ใหญ่ก็มีนะครับ องค์ใหญ่900 บาทผมยังไม่มีตังค์
ได้แล้ว ไปแล้ว
นี่มาทำพิธีเบิกเนตรนะครับ ก็ทำพิธีเสร็จแล้วนะครับก็นำพิฆเนศพระพิฆเนศที่เราบูชามานะครับใส่พานที่อยู่ตรงนั้นนะ แล้วก็นำไปประกอบพิธีตรงนู้นนะครับก็ มีค่าประกอบพิธีกรรม100นะครับ ก็มีดอกไม้ แล้วก็ผลไม้นะครับ เขาจะใส่มาให้ในพานนะครับ ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยก็ นำดอกไม้กลับบ้านได้แล้วก็ ผลไม้นะครับ เอากลับบ้านได้ครับ ครั้งแรกเหมือนกันครับไม่เคย ทำพิธี มาก่อนเลย นี่แล้วก็เดินทางกลับบ้านนะครับ ตรงนี้ก็รวมหลายองค์เทพเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบอยจุ๋มมูจิพาไปมูนะครับ หรือแอดไลน์มาที่ BIAGOMN นะครับ โทรมาสอบถามที่ 0827900166 นี่ครับเราอยู่ที่วัดพิษณุ วัดไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่ก็กว้างอยู่ บ๊ายบายแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป